สวัสดีครับผม อีกหนึ่งคลิปหนึ่งงาน กับงานซ่อมรั่วซึม Honda Civic เก้าสิบสอง คันเดิมที่ ที่เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ลูกค้าให้ทำเพิ่มกับ จุดรั่วซึม มีน้ำมันเครื่องรั่วซึม แล้วก็แหลกรั่ว แล้วก็ล้างตู้แอร์ โอ้คันนี้ก็ทำเยอะ แล้วก็มี น่าจะได้เปลี่ยนถังน้ำมันเพราะลูกค้า ให้เปลี่ยนถังน้ำมันเพราะว่าคลิปที่แล้วอ่ะ ถังน้ำมันมันรั่วไอ้ถังน้ำมันมันเป็นสนิมไม่ได้รั่วนะครับ เป็นสนิม ก็เลยลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนถังน้ำมันด้วย แล้วก็มีรั่วซึมก็จะมีพวก ชุดพวกซีลฝาหน้า พวกซีลฝาหน้าปะเก็นอ่าง ปะเก็นฝาวาล์วก็ใช้ของเดิมครับเพราะยังนิ่มอยู่ปะเก็นฝาวาล์วไม่ได้รั่วนะครับ แล้วก็เปลี่ยน พวกซีลพวกโอลิงฝาหน้า ครับนี่ครับ ก็ แล้วก็มี ปั๊มน้ำรั่ว นะมีคราบไหลลงมาตรงนี้เลยครับ ก็แจ้งลูกค้าเปลี่ยนปั๊มน้ำด้วย แล้วพวกปะเก็นอ่างตัวนี้รื้อออกหมดแล้วครับ เนี่ยซีลฝาหน้า พวกฝาหน้า ต้องอัดกาวใหม่ แล้วก็เปลี่ยนโอลิงใหม่เปลี่ยนซีล ใหม่ตัวนึง นี่ครับ นะถังน้ำมันคันเดิมที่เรา ล้าง เพราะว่า คลิปที่แล้วมาด้วยอาการเครื่องสั่น เร่งไม่ขึ้นนะ แต่ตัวนี้ ทำรั่วซึม อ่าทำน้ำมันรั่วซึม แล้วก็แอร์ ให้ล้างตู้แอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมัน power ที่รั่วนะ แหลกก็ถอดนะครับ เดี๋ยวมาดูแหลก นี่แหละครับแหลก แบบ ครับนะ คราบแหลกรั่ว นะ เป็นยางกันฝุ่นเลยน้ำมันแหลก น้ำมัน power รั่วเปลี่ยน ตัวนี้ล้างตู้แล้วก็ ทำความสะอาดพัดลม blower air นะครับลมไม่ค่อยแรง ดูเศษขยะเศษใบไม้ มัน blower แล้วก็มาดูแผง แล้วก็มาดูตู้ ตู้ก็มีแต่ใบไม้นะครับ แต่ตู้ไม่ผุนะ ก็มีเศษใบไม้เยอะ ตู้สภาพก็สวยครับ เดี๋ยวล้างให้ใหม่ ใช้น้ำยาล้าง นะมีแต่เศษใบไม้ทั้งนั้นเลยนะ ใบไม้ขนนก มันเข้าไปอุด แล้วก็มันมีกลิ่นเหม็น นะใบไม้นะครับ ก็ใน power พวกฟองน้ำพวกนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วครับนะ ขาด เนี่ยพวกฟองน้ำมาติดอยู่ในนี้นะขาดหมดแล้ว ขาดหลุดหมดแล้ว ดูสภาพด้านในเดี๋ยวเป่าฝุ่นให้ ฝุ่นเยอะมากเลยครับ โอเคครับ สกปรกเริ่มออกแล้ว ล้างคราบไม่ออก คราบดำๆ ตู้ก็ไม่ดำมาก ตู้แอร์ ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ ภาพตู้แอร์มา ล้างให้ใหม่เรียบร้อย ใหม่กว่าเดิม อ่า เออ ครับเนี่ยเสียงดังหน้าเครื่อง กับ Honda Civic เก้าสิบสอง มา ชุดคัดคอมครับลูกปืนแตกก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุด ตัวนี้ด้วย อ่ะฟังเสียง โอเคครับผม มาถอดหมุนเลย ปืนแตกนะ ก็มีเพิ่มเติมเมื่อเปลี่ยน ลูกปืนลูกรอกตัวนี้ด้วยครับ หมุนแล้วมีเสียงดัง สะดุดมือ ลอกตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็เปลี่ยนน่าจะตัวนี้ก็เปลี่ยนยกชุดครับ เปลี่ยนยกชุด ชุดคลัตช์คอมแอร์ เสียงดังหน้าเครื่องครับตัวนี้เอ่อแต่คอยแม่เหล็กไม่เสีย แต่ว่าเสียงดังหน้าเครื่องตัวลูกปืนตัวนี้ เสียแล้วก็ ลูกรอกตัวนี้ อีกหนึ่งตัว ตัวนี้อาจเปลี่ยนแต่ลูกปืนครับ โอเคครับ ครับ เปลี่ยนชุดลูกปืนตัวนี้ กลาง เป็นเบอร์ หกสองศูนย์สาม โอเคพอดีแล้วครับ โอเคเดี๋ยวอัดกันเลย อัดลูกปืนใส่ลูกรอก ได้ชาร์จ เอาครับตึงมือครับโอเคเรียบร้อย ก็จะได้เป็นลูกปืนใหม่ ประกอบเสร็จแล้ว อ่ากรอบตู้แอร์เข้าไป เสร็จแล้วครับผมตัวนี้ก็จะมาเปลี่ยนฟองน้ำแล้วก็ blower แอร์ที่มีฝุ่น ตัวนี้ก็ล้างให้ ใหม่แล้วครับผม ตอนมาก็มีเศษใบไม้แล้วก็มีฝุ่นเยอะ ตัวนี้ล้างใบ ให้ใหม่แล้วครับ blower แอร์ เนี่ยดูสภาพฟองน้ำ ที่ติดรถมานะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอันใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้ ติดเข้าไปในนี้ให้นะครับ ติดเพื่อไม่ให้อากาศมันรั่วออกมา แอร์จะได้เย็นฉ่ำ ตรงนี้ครับ โอเคครับ มา อะไรสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับอะไรมาแล้ว ตอนนี้ก็ไปเกณฑ์อ่าง ตอนนี้ก็เปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนปั๊มน้ำเลย เนี่ยรอยที่มันรั่วแล้ว ของเก่า แล้วก็เปลี่ยนหัวเติมน้ำยาแอร์ให้ใหม่ด้วยครับ อ่ะ ปั๊มน้ำ ประกอบแล้วครับ เหลือแต่ประกอบประเก็นอ่างกับฝาหน้า โอเคลงเลย มา ประกอบอ่าง ฝาหน้า เหลือแต่ใส่ซีล อ๋อปั๊มน้ำ เปลี่ยนแล้วครับ ลองประกอบอ่างครับ ไล่ขันน็อต ในขันตรงขามครับ เหลืออะไรตัวนี้เหลือใส่สายพานไทมิ่ง ครับ ทีนี้เปลี่ยนคลัตช์คอมเบียร์มาแล้วครับชุดคลัตช์ ปัญหาก็คือลูกปืนตัวนี้ดังนะครับก็เลย แจ้งลูกค้าเปลี่ยนทั้งชุด ของใหม่มาแล้วนี่ของเก่า ดัง เปลี่ยนเวลาสตาร์ทเครื่องเราก็มีเสียงดังหน้าเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันคอมให้ใหม่ อันนี้ก็ลูกรอกเราเปลี่ยนแล้วโอเคเดี๋ยวประกอบครับ ครับ ประกอบเสร็จแล้ว อ่ะ ก็ เติมน้ำมันคอมที่เหลือก็เติมน้ำมันคอม แล้วก็ประกอบตู้เรียบร้อยครับผม นะนี่สภาพถังน้ำมันเก่านะ วันนั้นที่ล้างไป ลูกค้าให้เปลี่ยนใหม่แล้วครับ ดูสภาพข้างในนะ เรามาดูถังตัวนี้ถังเป็นถังถังเชียงกงเอาออกเลยตัวนี้ สภาพนะ เป็นสนิมนะครับ ไหลแจ๋ว แตกต่างจากของเก่านะของเก่าสนิมข้างในแดงเลยครับ และเรายกถังขึ้นครับ ครับ rack power มาแล้ว ครับผม rack ใหม่เลย rack ก็เปลี่ยนลูกหมาก rack เก่า rack เก่ารั่วครับ เดี๋ยวพร้อมยกใส่ ครับผม Honda Civic เก้าสอง ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เห็นอ่าง แล้วก็ rack เปลี่ยน rack เส้นหนึ่ง rack เป็นลูกหมาก เนี่ยดูน้ำแอร์นะครับหยด ก็มีซีลฝาหน้าแล้วก็ ลิงฝาหน้า ครับแล้วก็ เปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ ตอนนี้ก็สตาร์ทได้สักพักแล้วครับไม่มีรั่วไม่ซึมแล้ว
ไม่มันไอ้นี่มันจับเครื่องล้อหน้ารถกระบะ ก็ยืนไปจับตัวไหล
โอเคครับเดี๋ยวออกไปลองวิ่งครับผม ครับขอบครับ